โอเค เดี๋ยวนะ ถ่ายคลิปไปนำกัน สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโทษเด้อครับเด้อ นึกว่าที่บ่มีคนมีคนอยู่ด้วยนี่
เจ้าละจ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
บ่มากกับเบิ่งคือเก่าล่ะ
เงา ถ่ายไปเด้อห้างวันนี้เฮามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ได้ลูกเด้อ
ขอบคุณครับ
เร็วมากผู้เดียวนี่
โอ้
กระเป๋าเลยเด้ พากันคน
หลายคือเก่านะครับพี่น้องเฮา
เออเออต้องคุณละใบละใบหน่อยจะเอาไปถอนทีเดียวเนาะ
อันนี้บันทึกโอ้นะครับเนาะ มาได้เที่ยง ฮะ บ่
เมารถโดยสารมาพอใจ
อืม หูจักอยู่ครับผมเบิ่งดูอยู่ เออแต่ออกป้อมหลักกิโลเราก็มานะผู้ใดจำเราได้เนี่ยนั่นผู้ใดเบิ่งครับเออ เออแต่ไปด่าเราเด้อย่ำเราให้บ่ถือ
บ้านเดียวกันสารคามสารคามสารคาม
อ่าผู้ใดเบิ่งหลักกิโลแต่ว่าหลักกิโลเฮาก็ปราบมาแล้วแมันบ่ ผู้ลังคนนี่ปราบทุกสำนักเด้ปราบคือหยัง อาจารย์ไหนแม่นบ่แม่น้ำนึงแม่นแม่นไปซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ตาย เจ้ฟ้องเบียร์ก็ตายสารแม่ฮันนี่ล่าสุดหลักกิโลบัดที่นี่เหลืออาจารย์นอตตี้ซื้อน้ำอาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้ก็ตายบัดนี้ นะครับเฮาก็ต้องแก้ดวงก่อนผู้ลังคนนี่ดวงจะบ่ดีจะไปคัดหมู่พร้อมผ้าหมู่
แม่นแม่นี่ติ
เห็นว่างวดไหนตัดออกมันคือที่แม่งวดนะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะมะสุมาจิเฮงรวยๆเด้อพี่เด้อ
รอบสองรอบสาม
นะมะสุมาจิ อ่ะมาเลยมาเลยครับพี่เดินทางปลอดภัยเด้อนะมะสุมาจิเด้อแก่มือเฮางวดนี้ขอบคุณครับได้ยังมาอยู่ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
มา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 
โอ้สมหม้อป่ะครับ
ขามโป้ม
แก้ไอเนาะนี่โอ้ขอบคุณครับ
อย่างดีเลย
ขอบคุณครับ มาเราของฝากอะไรนะฮะถวายปูก่อน ถวายปูก่อนเด้อ บางลงสำบายเลย
นี่ละมื้อนี่ละหน่อย
มื้อนี่ละหน่อยสุดแล้ว
ไปยังมา
แต่ช่วงเรียกเขากับเมื่อยแม่
มาผู้นี้มาพามาแม่
ครับ ใครเนี่ยเด็กอากร ครับ
ที่แรกเขาก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่พุ่นอาจารย์มันก็ได้ลงบอกสาม
ครับ ตอนแรกว่าที่บ่ได้เข้ามาพุ่นแล้ว เออ โอ้รางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อนะมาสิมาจินะมาสิมาจินะมาสิมาจิ
ขอน้ำเพื่อนใน
นะมาสิมาจินะมาสิมาจิเด้อ
บักหลาน้ำแน่บักหลาไม่โชคไม่ลาภ
นะมาสิมาจินะมาสิมาจินะมาสิมาจิเอ้า
อาจารย์นี่หนูซื้อวังหันเหรอ
โอ้ศูนย์เจ็ดเลยนะมาสิมาจิสามสิบล้านเด้อมีแต่ลายมืออาจารย์บัดนี้นะมาสิมาจินะมาสิมาจินะมาสิมาจิเออเฮงๆรวยๆเด้อแม่เด้อ นะมาสิมาจินะมาสิมาจิเด้อเฮงๆรวยๆเด้อครับนะมาสิมาจิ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 เด้อเฮงๆรวยๆครับ ใช่ซื้อแล้ว โอ้อยู่เชียงรายบุญมาไก่เลยตัวนี้ โอ้มาผู้เดียวพ่อม อืม มาผู้เดียวเนาะเชียงรายเพิ่นก็ยังมาอยู่ ตำแหน่งที่มากกว่าก็คือ ตัวที่สี่เด้อตำแหน่งเฮาวันนี้ผมเอาศูนย์แปดไปไว้หันเด้ออ่าแล้วก็ศูนย์สี่กับศูนย์แปดนี่จะเป็นชุดเด่นเฮานะครับ แต่เฮาซื้อเหมือนก่อนมาแรกเฮายังไม่เลือกเอากะไผรูดศูนย์ได้หรือวิ่งศูนย์กะรูดไปก่อนครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์เด้อบ่เอาล้านละเด้อบัดนี้เด้อเขาด่าคักหลายนะ พ่อใหญ่หนึ่งแสนพ่อมึงบอกบักน็อตพะละ แล้วจนศูนย์พ่อใหญ่นั่นแล้วท่าตีมันผมนะ แต่ว่าก็ไม่ได้โต้ตอบเพื่อนหรอกครับเพื่อนก็อาจจะอ่ะเดี๋ยวจะเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะหามีธุระมีทุหยังกัน อ่ะ พนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจเด้อครับเด้อปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิขิตจิตตาปริตังมนันตุสักเคเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตะลิเควิมาเนตีเประเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตุเมเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะกันธปนาคาติตันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสโสนกาโรยมทันตาธัมมัสโสนกาโรยมทันตาธัมมัสโสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเมนโตทิปะจักขุงวิโสระยิ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะคันธวิตัง นะมะสุอิมาจิ อ่ะเดี๋ยวเขาจะเคาะหัวเบิดโชว์เบิดล่างให้ผู้ใดจะถ่ายรูปจังวนยางวนมาต่อแถวถ่ายรูปเอาเด้อครับเด้ออ่ะยืนขึ้นได้เลยเด้ออย่ายืนแห้งเด้อวินเด้อ ไปได้เลยครับนะมาสุมาจินะมาสุมาผู้ใดให้ข้อกระเป๋าก็กระเป๋าขึ้นมาเด้อ